บ้านนี้ผีดุ คืนนี้เสนอ ผีปากแดง ขอให้ร่ำรวยนะเฮียหวดขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮียหวด
ดีใจด้วยนะเฮียฮวดที่เปิดกิจการใหม่ขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะเฮีย
ใช่แล้วครับขอให้ร่ำรวยนะ
โอ้โหขอบคุณขอบคุณแหน
<laughs>
อันนี้มาปากหวาน
แต่ก็ไม่เปรี้ยวนะ
เออ เออขอบคุณทุกคนนะที่มาเป็นกำลังใจว่าอ้าวเสื่องเสื่องเสื่องนั่งสินั่งเออเออ
อ่า ขอบคุณครับ
เออ
ขอบใจเฮีย
นั่งให้ดีนั่งให้ดี
ขอบคุณนะฮ
ครับครับ
เออระวัง
นั่ง
ะ
หงายท้องนะ
เรียบร้อยแล้ว
ที่มาแสดงความยินดีกับเฮีย เชิญข้างในเลยค่ะเชิญค่ะ
อ่าแม่ร้านนี้ท่าทางจะขายดิบขายดีนะครับเอ๊ะเนี่ยเอาของจากที่ไหนมาขายกันเนี่ยอืมต้องไม่ใช่ของในเมืองไทยแน่ๆนะเนี่ยนะ
เชิญ อ๋อของสั่งมาจากเมืองนอกทุกชิ้นค่ะ
ไม่ต้องกลัว
อ๋อเหรอ
อ่าเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นนะคะ
ไม่ต้องกลัว เออ
อ่า
ว่าสั่งทำพิเศษ
โอ้เยี่ยม
บวยสัก
อ่า
มากเลย
อย่าง
ถ้าเฮียสนใจนะว่าจะลดราคาให้เยอะๆเลย
โอ้ขอบคุณมากครับแม่ถ้าลดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะผมก็อยากจะซื้อไปไว้ที่บ้านสักชิ้นสองชิ้นนะครับ
อ๋อหรืออยากได้ชิ้นไหนอ่ะ
อ่า
เลือกเอาเลือกเอา
อ่าเดี๋ยวว่าจะกระซิบเฮียให้อยากได้ชิ้นไหนอ่ะ
<laughs> แหม
ได้ยินเรียก
มันมองแล้วลานตาไปหมดนะครับนี่ถ้าบ้านผมไม่ได้ซื้อโต๊ะเก้าอี้มาใหม่นะผมคงต้องอุดหนุนของร้านของเฮีย <laughs> กระซ้อนี่หมดร้านแง่ๆเลย
<laughs> อ่าใจเย็นๆค่ะอ่าค่อยๆเลือก
ขอบใจขอบใจ
อืม
นะฮะเอ่อว่าขอตัวไปดูแลแขกคนอื่นก่อนนะคะ
อย่าเรียกร้องอย่าเรียกร้อง
ได้ได้ครับ
อ่าเลือกได้เมื่อไหร่เรียกว่าได้ทันทีค่ะค่ะ
ครับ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 แหมถ้า
เออเออ
อ่า
ถ้าถ้าซ้ออยู่นะ
ตามสบายตามใจ
อาเฮียคงไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่ใช่พูดเก่งมันบ้าเลย
อ่าเชิญค่ะเชิญเชิญ
เอาเบยนะเอาเบยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมจะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ค่ะงั้นอ้วขอตัวก่อนนะคะ
ครับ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 
ค่ะเชิญตามสบายค่ะ
อาอาปิงเอ้ยอาปิง ขึ้นมาเร็วเหรอ เออเนี่ยเข้ามาเข้ามาเร็วเลยค่ะเลยค่ะเออ
อ่ายินดีด้วยนะอาหวดนะ
เออ เออเลยให้เรียเลยให้เรีย
ที่ลือเปิดกิจการซะใหญ่โตขนาดนี้
เออไม่ใหญ่แล้วไม่ใหญ่ไม่ยงไม่ใหญ่แล้วแต่แค่เล็กๆเท่านี้เองอะใหญ่สู้ของเลยไม่ไหลหรอก
ไม่ต้องพูดถ่อมตัวหรอกนะอาหวด อัวดีใจด้วยจริงๆนะที่ลือเนี่ยกำลังจะเป็นเศรษฐีรายใหม่
อืม โอ้ ขาหลังนั่นชัวเออสงพองปักสงพองปัก สงพองปักอาปิง
อ่าแล้วอาเจบวยล่ะไปอยู่เสียที่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้บัวเหรอ
อ่า
อ๋อบัวไอ้อีอีเขานุ่นเดินมาแล้วเออไปต้องรักแขกต้องรักแขก
อ๋ออยู่ข้างในนี่นะ
เออเออ
อ่าลือนี่โชคดีนะ
ทำไม
ที่ได้อาบวยเป็นคู่ครอง
ใช่
อีเก่งสารพัดเลยนะอ้วว่า
อืม
ของที่ร้านลือต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทีเดียวนะ
เออ <laughs> ลี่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 ขอให้เป็นอย่างที่เลือกพวกอะ เฮ้ยอาบัวเดินมาแล้วอาบัว
เฮียปิงขอบคุณนะที่เฮียมาอวยพรให้พวกเรานะขอบคุณมาก
หน้าตาลือเนี่ยดูสดใสมากเลยนะ
เหรอ
สงสัยลือจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในไม่ช้าเนี่ยนะอาบวยนะ
เจ๋วเจ๋วเจ๋วฮะ เออ เออ
อาบวย วันนี้ลือสวยเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
ๆเออจริงเหรอเฮียปิง
อ้าวจริงดิ
เรื่องลิปากลีนะเดี๋ยวอยากได้ชิ้นไหนอ้วนจะยอมลดให้ลือสุกๆเลยไม่เอากำลีกำไรสักบาทหนึ่งเออ
ลือว่าอ้วปากดีที่แท้ลือก็ปากดีกว่าอ้วอีกนะ ลืออยากให้อ้วซื้อชิ้นไหนเนี่ยอ้วจะซื้อชิ้นนั้นดีไหมอะอาบวย อ่าว่าไงอาหวด
<laughs>
เออเออ
เมียลือจะลดแบบไม่เอากำไรกำไรสักบาทเลยเนี่ยลือจะขายได้ไหมเนี่ยฮะ
เอ้ยเรื่องเล็กลายสิลายสิ สำหรับเรือว่ายิงเลยอยู่เลย
โอ้ยนี่เล็กๆยังไม่ได้ยกน้ำชาให้ลือดื่มเหรอเนี่ยโอ้ยแย่จริงๆเล็กๆนี่โอ้ยต้องคอยให้อ้วบอกทุกทีเลย
เออใช่ใช่ แม่ เออ เออ
เล็กๆเอ้ยเล็กๆยกน้ำชามาหน่อยแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องใจร้อนอาบวยอ้วยังอยู่ในร้านลืออีกนาน
เหรอเหรอเออถ้าลือถ้าลือจะคิดจะเหมาของนายล่างว่าไปหมดอะว้า ยิ่งดียิ่งดี
เฮีย
我ชอบ我ชอบฮะ
เฮียฮวกลืออย่าทำเป็นเล่งไปนะ
เอา
เฮียปิงอะเขาทำได้นะจริงมาเฮียปิงจริงมะ
เอา เฮียปิงแล้วไม่ต้องห่วง
แหม่แม่อาบวยลือพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวโอ้ก็ซื้อหมดทั้งร้านจริงๆเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่าน้ำน้ำน้ำชามาละน้ำชาเชิญเฮียปิงดื่มได้ให้ชื่นใจก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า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 เจ๊เจ๊เจ๊ก่อน
แล้วค่อยเข้าไปดูของข้างในนะอ่าถ้วยนี่ของลือ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เฮียฮวด
อ่ะ
ดื่มเป็นเพื่อนเฮียปิงเขาหน่อยนะ
อ่ะงั้นละไอ้เรื่องหนึ่งไม่ต้องห่วงเอาปิงเอาปิงเนี่ยน้ำชายอย่างเลีย
อ่า
ดื่มเลีย ก็ชุ่มก็ช่วย
เออขอบใจขอบใจนะขอบใจเออ
เออเออ
ยังพอมีน้ำชาอีกสักถ้วยไหม
อ๋อมีสิเชิญดื่มเลยเจ้อ่า
โอ้ยของในร้านเนี่ยนะอ้วไปดูมาหมดแล้วอ้วซื้อกลับไปหลายชิ้นเหมือนกันนะ
โอ้จริงเหรออาเจ้เออขอบคุณมากๆนะกำเสียกำเสียที่อุดหนุนกันนะ
อืม <laughs> ลือเลือกของได้เก่งจริงๆอ้วชอบมากแล้ววันหน้าอ้วจะมาอุดหนุนเลยอีกนะ
อืมแล้วนี่จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเหรออาเจฮะ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยแล้วลูกน้องเลือกเก่งจริงๆชวนอ้วคุยนู่นคุยนี่จนอ้วเนี่ยใจอ่อนซื้อของจนได้ สวยด้วยสิ เฮ้ยลูกน้องลือคนเนี้ยนะอย่าให้อีลาออกไปนะเสียดายแย่เลย
อ๋อ ลือบอกว่าลูกน้องอ้วสวยเหรอ
อืม หน้านี่ขาวจั๊วะ ทาปากสีแดงแดงแต่อ้วดูแล้วนะ อีคงไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนอย่างพวกเราหรอก
อ๋ออ๋ออย่างงั้นเหรอแต่ลือจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะเจ้นะ
เอออ่ะอ้วต้องกลับแล้วนะเดี๋ยวให้เด็กไปส่งอ้วที่บ้านด้วยนะเย็นๆหน่อยก็ได้
เออเออขอบคุณนะอาเจ้นะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวหน้าคราวหลังอย่าลืมแวะมาใหม่นะเจ้
อืม ฮ่า
อย่าลืมนะ
ได้แล้วน้ำชาลือนะหอมหอม
เออ
ปากหวัง
ดื่มไปนี่นุ่มลิ้นจริงๆ
เลย
ฮะว่าไปก่อนนะ
อ่าขอบใจนะ
เออ เอาเดี๋ยวเอาถ้วยกาแฟตั้งไว้ตรงนี้กันนะแม่ไปแล้วครับ
จ้ะ
เออ นี่โอ้โห้
โอ ย
เงินไงเนี่ยเยอะแยะเลย <laughs> เนี่ย ไม่รวยวังนี่เรื่องจะไปรวยวังไหนวะเอาเพื่อ
เออ รวยแล้วอย่าลืมแบ่งให้อ้วมั่งกันเลี้ยวกัน
เอ้ยเรื่องก็อย่าเพิ่งขัดจังหวะใช่ว่าเฮียกำลังนักเงินอยู่เห็นมันนี่เห็นมันนี่
เฮียหวด
เดี๋ยวฮะ
เฮียหยุดนับเงินก่อนได้มา
อ้าวทำมาทำอะไร
ว่ามีเรื่องสงสัยคาใจอยู่เรื่องหนึ่งนะ
เฮ้ยมันคาจงคาใจเราวะ
เฮีย
อ๋อ
ว่าสงสัยอะไรอย่างหนึ่งนะ
อืม
สงสัยจนเก็บไว้ไม่ไหวแล้วนะนี่นะ
เฮ้ยสงสงสารเราว่ะบ่อยป่ะ พูดมาดังๆเลย
ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้า
เออ
มีอาเจ้คนหนึ่งอีบอกอ้วว่าอ้วมีลูกน้องสาวสวยเชียร์ให้อีซื้อของเยอะแยะไปหมก
อ่ะก็ดีแล้วเนี่ย เออหรือไม่เห็นเหรอวังเนี่ยเป็นวังแรกที่เราเปิดกิจการ แต่ของขายเกลี้ยงลังเลย
โอ้ อ้วรู้แล้วเรื่องนั้นแต่เฮียไม่สะกิดใจบ้างเลยเหรอ
เออ สักเจ้าอ่ะ
ก็ไอเรื่องลูกน้องคนสวยที่อาเจ้เขาพูดถึงอ่ะ
เออฮะกลับมาใครกันล่ะ
ก็นี่แหละที่อ้วสงสัย
เออ
ก็ร้านเรามีลูกน้องผู้หญิงสักที่ไหนอ่ะฮะใช่ไหม
เออ เออเออว่าเพ้อไปว่าจริงสิว่าจริงสิร่างเราไม่มีผู้หญิงสักกะคง นอกจากลือคงเลียว
เออก็นั่นสิแล้วอาเจ้คนนั่นน่ะอีเอาที่ไหนมาพูดว่าลูกน้องของอ้วสวยปากอีแดงหน้าอีขาวจั๊ว
นะ เอ้ยปักเล็งปักลงปักเล็งอย่าไปสนใจมังเลย
อ๋อ
อีชื่อของกลับบ้างไปก็พอแล้ว ไอ้เงินเนี่ยเงินเงินเงินทั้งแน่งเลยว่าจะเป็นเศรษฐีใหม่แล้วอาบวยเอ้ยอาบวย ต่อไปนะหรืออยากจะได้กินอะไรอยากจะได้อะไรบอกว่าน่าจะถูหัวให้ลูกหมกเลย
อืม อื มเอาละเอาละ
<laughs> ไม่น่าหมึกเลย
เชิญอาเฮียนั่งนับเงินไปก่อนนะ
เออเออ
ว่าจะลงไปปิดไฟข้างล่างนะเดี๋ยวมานะ
แม่เออเออ เร็วๆนะ
อืม เสียงอะไรวะ เหมือนใครมานั่งเก้าอี้หมุนไปหมุนมา ลูกน้องคงไหนมันมึงอากมาอยู่ในร้านอีกนะ ก็บอกให้มันกลับบ้างกลับบ้างไปให้หมดแล้วไม่ได้ ต้องค่อยๆย่องไปแอบมองดูมัน ถ้าจับได้ว่าเป็นใคร คอยรู้นะจะตัดเดือนเดือนซะให้เข็ดเลย ไม่เห็นใครเลยนี่หว่า แต่ยังมีเสียงเก้าอี้หมุนไปหมุนมานะ มันดังมาจากเก้าอี้ตัวไหนกันแน่ มองมองไปรอบๆห้องก็ไม่มีอะไรผิดปกติ หรือว่ามีหนูมาแทะขาเก้าอี้เล่นวะ อ๋อ ต้องหาหนูให้เจอ ไม่อย่างนั้นมันแทะเก้าอี้ไม้สวยๆพังหมดเดี๋ยวก็ขายไม่ได้กันพอดี อืม ไอ้หนูบ้าเอ้ยหรือจะมาแทะเก้าอี้ทำไมวะ ของสกปรกสกปรกที่หลังบ้านมีเยอะแยะทำไมไม่ไปแทะวะ เอออย่าให้อ้วจับได้นะจะเอาไปตากแดดให้ตัวแห้งเชียว โอ้ มันอยู่ตรงไหนวะ ทำไมหาไม่เจอวะได้ยินแต่เสียงแต่หาตัวไม่เจอ โอ้ พอเราเดินมาดูตรงที่ได้ยินเสียง เสียงมันก็เงียบหายไป มันไปรังที่อื่น พอเราตามไปรู้อีก มันก็เงียบหายไปอีก ไปดังอีกที่หนึ่งอีก มาจริงๆไอ้หนูพวกนี้มันวิ่งเร็วจริงๆเว้ย เว้ยไม่เอาแล้วขี้เกียจหาแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้ให้เหล็กคนงานมาช่วยกันไล่หนูออกไปจากล่างดีกว่า ปิดไฟแล้วขึ้นบ้านดีกว่า อืม โอ้ยโอ้ย อะไรวะ เสียงแสบแก้วหูไปหมดแล้ว ในร้านนี่มีหนูเยอะแยะเลยแย่แล้วไปเรียกอาเฮียมาช่วยกันไล่หนูดีกว่าเออ อาเฮีย
เฮ้ย นี่จะกองชะหลังหลังเลยมีอะไรบ้วยเว้ย
ก็ข้างล่างสิเฮีย
ว่า
ข้างล่างมีหนูเยอะแยะเต็มไปหมดเฮียไม่ได้ยินเหรอเสียงมันแทะเก้าอี้ดังเอียดอาดเอียดอานน่ะฮะ
ฮะ จริงเหรอจริงเหรอ
อืม
อ่ะหลีกมาหลีกมาหลีกมาไอ้เรื่องหนูนี่อ้วเองอ้วเอง อย่ามายืนเกะกะตรงกลางลายอ้วไม่ชอบ ทำไมลืมไม่เปิดไฟให้สว่างเอาไว้เฮ้ยมืดตึ๊กถือเอ้ย
เฮียก็ลงไปเปิดเองสิว่าไม่กล้าเดินแล้วกลัวหนูมันแทะขา
รู้อะไรไม่เข้าเรื่องอะลึกป้าลึกป้าลึกลึกลึกว่าปึกเองก็ละ อ่ะ สว่างเรียวอ่ะเออ เฮ้ย ทำไมไฟมันเกิดติดดักดักวะ อ้าวเว้ย
อืม
ลือทำไมไม่บอกให้ลูกน้องเลือเปลี่ยนหลอดไฟใหม่อะ ฮะ
มันเพิ่งเปลี่ยนนะเฮีย และมันก็เพิ่งเป็นอย่างนี้ไอ้ดับดับเปิดเปิดเมื่อกี้มันยังสว่างอยู่เลยนะ
ปิดไปเลยปิดไปเลยว่าลังข้างลูกตาเว้ย เสียงเก้าอี้มันดังมาจากตรงนู้นเนี่ย เฮ้ย ว่าจะลงไปอีกสักหน่อย ว้า ไอ้ยาอาเบ้ย ซีเรียสซีเรียสอาเบ้ย
เฮีย เฮียเป็นอะไร
เฮ้ยจงจงเว้ย จงอย่างเงี้ยเลยช่วยเลยช่วยเลยจงปังล่างอ่ะจงปังล่างเว้ย
อ้าวอ้าว
เปิดไฟเปิดไฟ
ตรงตรงตรงไหนไหนช่วยช่วยด้วยโจรป้องร้านช่วยด้ว
อ่ะเปิดไฟเดี๋ยวนี้
ย
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงปักหลังเว้ย ตัวเขาเขา อีมาจากไหนวะเนี่ย เจ๋งเลย ปล่อยวะปล่อยวะปล่อยปล่อย
เฮียผู้หญิงที่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงปากเลียง
ฮะ
นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเฮีย
เฮ้ย
แต่แต่มันเป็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 นผีอ่ะ
บ้าบ้าบ้าผีผี ผีในร่าง ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยไม่เอาละผีมาจากไหนล่ะผีปากแดงอ่ะช่วยด้วยอ่ะไอ้ผีปากแดง
ผี ในร่างเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีผี